เก้าเก้าสองสี่ ค่ะคุณพี่ตัวนี้เป็นงานน้องสิงห์นะคะสำหรับหน้าตาของเขาเรียบๆแต่ซิปเยอะมากค่ะฐานอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วครึ่งนะคะฐาน สิบเอ็ด ครึ่งความสูงอยู่ที่ เจ็ด นิ้วครึ่งความหนาค่ะอยู่ที่ สี่ นิ้วครึ่ง เจ็ด นิ้วครึ่งกัญญาวัดเฉพาะความจุจริงเนาะ นี่ความจุขึ้นมาถึงสุดขอบซิปตรงนี้ด้านบนตรงนี้นะคะอีกประมาณหนึ่งนิ้วกว่าๆนะคะไม่ได้วัดเนาะนะคะมันจะเป็นพนังที่ยื่นขึ้นมาสำหรับหูหิ้วสำหรับรุ่นนี้จะมีหูหิ้วในตัวเนาะหูหิ้วของเขาเย็บนูนสวยนะคะดันทรงเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็มีซิปทั้งด้านหน้าและด้านหลังสำหรับรุ่นนี้จะเป็นสองช่องแบบใหญ่ๆแยกออกจากกันเลยทั้งด้านหน้าและด้านหลังฐานกระเป๋าค่ะตัวนี้เสริมแข็งไว้ให้ตามคอนเซปต์เดิมปักหมุดห้าตัวสำหรับรุ่นนี้ค่ะด้านหน้ากัญญาทำ minor change มาให้อ่ะตัวนี้ minor change ถ้าเกิดใครติดตามตั้งแต่ล็อตแรกที่ออกมาตัวนี้มันจะมีหางซิปตัวเดียวเวลารูดคุณพี่จะต้องรูดเปิดไปสุดที่ด้านใดด้านหนึ่งเลยใช่ไหมคะแต่ว่าตัวนี้กัญญาเพิ่มหางซิปมาให้นะหางซิปมาให้เพิ่มมาสองตัวสำหรับฟันซิปตัวนี้จะเป็นงานซิป two way อยู่แล้วนะคะถึงจะใส่หางซิปตัวเดียวหรือสองตัวซิปของกัญญาจะเป็นซิปงานฟันข้าวโพดซึ่งซิปเกรดนี้จะใช้ในหลายๆแบรนด์ดังทางฝั่งยุโรปเลยเนาะนะสายสะพายยาวค่ะ หนึ่งเส้น เป็นงานหนังวัวแท้นะคะปรับสั้นยาวด้วยตัวเลื่อนค่ะฐานปักหมุดห้าตัวช่องใช้งานภายในค่ะคุณพี่หางซิปนะกัญญาเพิ่มมาให้เป็นสองตัวเนาะรูดชนกันตรงกลางได้เปิดไปค่ะภายในตรงนี้จะมีหนึ่งช่อง pocket ให้ค่ะหนึ่งช่อง pocket ติดผนังด้านหน้านะคะแล้วก็ด้านหลังค่ะตรงนี้มันจะเป็นถุงซิปนะซึ่งเย็บติดผนังเนาะเดี๋ยวกัญญาให้ดู detail ทางด้านข้างคุณพี่ถ้าดูด้านข้างกระเป๋าคุณพี่จะเห็นนะผนังแบบนี้ด้านหน้า pocket ด้านหลังค่ะคุณพี่มันจะเป็นถุงซิป นะไม่ได้เย็บขวางตรงกลางแต่เป็นลักษณะการเย็บแล้วก็ติดผนังที่ด้านหลังเป็นถุงซิปหนึ่งชั้นแล้วก็ซิปหลวงอีกหนึ่งชั้นเพราะฉะนั้นเฉพาะด้านหน้าตรงนี้ค่ะคุณพี่ใส่ของได้จุใจร่มพับสั้นใส่ได้นะคะกระเป๋าสตางค์ยาวใส่ได้กล่องแว่นสายตาก็ใส่ได้ช่องซิปที่ด้านหลังค่ะคุณพี่อีกหนึ่งช่อง อีกหนึ่งช่องใช้งานที่ด้านหลังตรงนี้ สามารถใส่แท็บเล็ตนะคะคุณพี่ถ้าใครมีแท็บเล็ตเอ่อ iPad Air หรือว่า iPad mini นะคะแท็บเล็ตหน้าจอ แปด นิ้วสามารถเสียบตรงนี้ได้เลยนะคะช่องซิปด้านหลังเนาะแล้วก็มีช่องซิปลวงอีกหนึ่งเส้นรหัส เก้าเก้าสองสี่ ค่ะสีที่หนึ่งค่ะสีทะเลค่ะคุณพี่ทะเลค่ะสีที่สองค่ะม่วงค่ะคุณพี่ ม่วงนะคะตามด้วยชมพูค่ะคุณพี่ชมพู สีถัดไปค่ะน้ำตาลค่ะคุณพี่ดำค่ะคุณพี่ สีมิ้นท์ค่ะ อ่ามิ้นท์ค่ะ สีถัดไปค่ะสีแดงค่ะคุณพี่